ท่านรองสานนท์เรียนเชิญ
ขออนุญาตเรียนเชิญท่านสานนท์หวังสร้างบุญท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพนะคะ We also have our Deputy Governor of Bangkok เรียนเชิญค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านสานนท์หวังสร้างบุญด้วยค่ะ
มาแล้วครับ
อยู่ในงานกับเราด้วยนะคะวันนี้ And this is the legend of Thai singer.
ขอบคุณมากครับท่าน ครับขอบคุณค
Thank you very much for joining us for Bangkok Music Festival.
รั บ
ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณท่านผู้ว่ารวมถึงท่านรองผู้ว่าด้วยนะคะ
ขอบคุณท่านผู้ว่านะครับ
Artists, and we have so many songs and the performance that we are prepared for all of you.
เราจะเริ่มต้นจากบทเพลงมนต์รักและทุ่ง
มนรักลูกทุ่งซึ่งขับร้องโดยคุณเบนปล่อยยิ่งนะครับ แล้วก็ตามด้วยสาวเพชรบุรีแต่ไม่มีตัดใหม่นะครับเพชรบุรีเฉยๆนะฮะ
สาวเพชร
ขับร้องโดยสาวพิจิตรคุณอ้อยกาญจนาจันไผ่นะครับ
และอีกเพลงหนึ่งก็เป็นเพลงที่นักร้องประกวดนิยมนำไปประกวดกันนะฮะนั่นคือเพลงโรงแรมใจ
น้องเล็กยุพาพรภูลสวัสดิ์นะครับทั้ง3ท่านเป็นคีตะศิลปินจากก้องการสังคีตครับพร้อมแล้วรับชมรับฟัง3บทเพลง
Let's get started from the country song.
ที่แก้ม นง ครา ขอบคุณมากครับขอบคุณครับสำหรับเสียงตบมือนะครับขอให้มีความสุขมากๆครับเพื่อไม่เสียเวลาครับพบกับนักร้อง สาวในทีมงานแล้วกัน ขอเสียงตบมือหน่อยค่ะ โอ้โห น่ารักไหมครับ น่ารักนะ ปรากฏตัวก่อนใช่ไหม
ค่ะ
น้องอ้อยน้องอ้อย
สักครู่นะคะ สวัสดีค่ะ ฟังเพลงลูกทุ่งเก่าๆนะคะ หนุ่ม ทุ่ง กระโจมทองฝากเพลงรักลอยล่อง สู่ห้องใจฉัน เสียงเพลงที่ครวญ ชวนใจหวั่น ฝาก รำพันถึงเพชรบุรี พบกันปีกลาย ก็เมืองเพชรนั้นไกล ไกล แค่นี้ แล้วยายไม่มา หา เลยนี่เกือบจะปี พี่รอเช้า เย็น สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือด้วยนะคะ แรมรักสอดรักแซมร้างแรมไม่เหลือเยื่อใย สุดจะตรอมสุดจะตรม รักลมละลายขอปิดประตูใจ ไม่ให้มีใคร มาค้าง แรม ในห้องหัวใจ น้องเคยให้พี่ค้างแรมรักสอดรักแซมร้างแรมไม่เหลือเยื่อใย สุดจะตรอมสุดจะตรม รักลมละลายขอปิดประตูใจ ไม่ให้มีใคร มาค้าง แรม ขอบคุณค่ะ
Wonderful show. Thank you very much.
นะครับร้องโดยน้องพรโชติกามีแก้วนะครับ แล้วก็มีเพลงแฟนเก็บนะต้นฉบับโดยตั๊กแตนชลดารู้จักไหมเอ่ยรู้จักเนาะรุ่นนี้น้องสมายนะครับน้องสมายวิภาวีวงดีนะครับ
รู้จักค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวจะได้เต้นกันครับ
ค่ะ
เพลงชื่อสวยเด้งดึงจากน้องฝนชนทิชาสุดประเสริฐขอเชิญรับชม3เพลงครับ
Ladies and gentlemen, let's continue our happiness together. And now the floor is here, so let's come on and enjoy for dance with our music. Sit back, relax, and enjoy the show.
ทุกคนด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ มาหลายเพลงแล้วนะคะช่วงนี้มาฟังพี่จุกกันบ้างแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ น้องสมัครการชาติทุกท่านหน้าเวทีนะคะเรียนเชิญได้นะคะ คะแนนเต็ม100ยังน้อยกันได้99สวยระดับ5 ดาวฉันมั่นใจไม่มีใครกล้าประชัน ฉันสวยเลิศฉันรู้ ทั้งน่าเอ็นดูน่ารัก ใครอยากส่งอยากเสริม confirm กับฉันขอรับประกันความพึงพอใจ คนสวยดูดีเด้งดึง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 ตาไม่ถึงก็อย่ามาวุ่นวายไม่เคยเสีย self ก็คนมันสวยเหลือเกินสวยไม่เกรงใจใคร perfect อะไรขนาดนี้ จะไฮโซก็โอเคนางเอกลิเกยังเก่าๆสวยสวยจังแฟนก็ยังไม่มีสวยออกอย่างนี้พี่โอเคหรือเปล่า ยกตามได้ค่ะ ขอบคุณแม่จ๋าด้านหน้าด้วยนะคะยกตามได้ค่ะ เยี่ยมมากค่ะ คนสวยดูดีเด้งดึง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 ตาไม่ถึ ก็อย่ามาวุ่นวาย ไม่เคยเสีย self ก็คนมันสวยเลือกได้สวยไม่เกรงใจใคร perfect อะไรขนาดนี้ เป็นไฮโซก็โอเคนางเอกลิเก ยังตกเก้าอี้ สวยสวยจังแฟนก็ยังไม่มีสวยออกอย่างนี้ พี่โอเคหรือเปล่า ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณเสียงตบมือด้วยแล้วกันนะคะช่วงนี้พบกับพิธีกรหนุ่มหล่อสาวสวยต่อเลยค่ะ
โอ้โหหลากหลายบทเพลงหลากหลายแนวนะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับ เราก็จะได้พบกับเมื่อสักครู่มาปรากฏตัว2เพลง
ค่ะ
บอกแล้วว่ายังไม่กลับนะฮะนายกเป็นนายกสมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศทศพลหิมพานต์
ออเดอร์ฟังกัน2เพลงนะครับ ร้องรวดอีก5เพลงด้วยกันนะแต่ว่าเพลงเก่า2เพลงเหมือนเดิมโมแม่เนาะนะฮะบทเพลงผู้หญิงคนนั้นชื่อแม่ต่อด้วย บวชพระดีกว่านาคสั่งสีกาไม่ดอกบัวแดงแล้วก็ปีหน้าแต่งแน่5เพลงรวดเลยนะครับ นอกจากนั้นแล้วก็เดี๋ยวพบกับดวงตาคงทองต่อเลยนะฮะเชิญเลยครับผู้หญิงคนนั้นชื่อแม่คำว่าแม่คำนี้มีความหมาย เป็นคำที่ไพเราะ เราพูดถึงเราเอ่ยถึงแล้วมีความสุขใจมีความปลอดภัย นะครับ บทเพลงนี้นะฮะกล่าวเป็นฉบับย่อๆให้ได้ฟังกันนะครับผู้หญิงคนนั้น ชื่อแม่อีกสักหนึ่งรอบ นะฮะวันนี้สบายๆกันเองกันเองนะครับ นะฮะซึ่งก็ จัดโดยกรุงเทพมหานครนะฮะ ก็มีเป็นครั้งแรกนะที่มีโอกาสได้มาร่วมนะฮะ กับ วง บางกอกลูกทุ่งนะฮะ นะครับ เป็นออเดอร์ฟังกัน2เพลงนะครับ ร้องรวดอีก5เพลงด้วยกันนะแต่ว่าเพลงเก่า2เพลงเหมือนเดิมโมแม่เนาะนะฮะบทเพลงผู้หญิงคนนั้นชื่อแม่ต่อด้วย บวชพระดีกว่านาคสั่งสีกาไม่ดอกบัวแดงแล้วก็ปีหน้าแต่งแน่5เพลงรวดเลยนะครับ นอกจากนั้นแล้วก็เดี๋ยวพบกับดวงตาคงทองต่อเลยนะฮะเชิญเลยครับผู้หญิงคนนั้นชื่อแม่คำว่าแม่คำนี้มีความหมาย เป็นคำที่ไพเราะ เราพูดถึงเราเอ่ยถึงแล้วมีความสุขใจมีความปลอดภัย นะครับ บทเพลงนี้นะฮะกล่าวเป็นฉบับย่อๆให้ได้ฟังกันนะครับผู้หญิงคนนั้น ชื่อแม่อีกสักหนึ่งรอบ นะฮะวันนี้สบายๆกันเองกันเองนะครับ นะฮะซึ่งก็ จัดโดยกรุงเทพมหานครนะฮะ ก็มีเป็นครั้งแรกนะที่มีโอกาสได้มาร่วมนะฮะ กับ วง บางกอกลูกทุ่งนะฮะ นะครับ เป็น แม่จ้าแม่แม่แม่ เฝ้าแล้ว เลี้ยว แม่คนเดียวเลี้ยงลูกหลายคน ได้ ลูกหลายคนเกิดมาจงใส่ใจ เลี้ยงให้ได้พ่อแม่เรา เฝ้าดูแล คนที่ท่านรักบุตรสุดสาบซึ้ง ว่าพี่ท่านรักบุตรสุดสาบซึ้งหญิงคนหนึ่งนั้นหรือ ชื่อว่าแม่ จำกันได้ไหมนอมอสละแอ มีไม่เอกใช่แน่แม่ของเรา แม่คำเดียวจำง่าย ยิ่งชายรู้ชื่อคุณหมูแม่แก แม่ของเขา คนที่รักเราแน่แม่ของเราเป็นแม่เก่าคนเดิมเริ่มเกิดมา ใครที่ว่ารักเรา แม่เท่าแม่เฝ้าเลี้ยวแลสารพัดตัดปัญหา ฝากว่าเกียรติใจสมเพศเวทนา เลี้ยงลูกมาจนโต โอ้พระคุณนะลูกผู้หญิงควรเถิดไว้ เสียหัวอย่าลองนะผัวลืมแม่ แกจะวุ่นนะลูกผู้ชายทำชนาย จะได้บุญ บวชแทนคุณที่เลี้ยงมา ข้า น้ำนม เอ้ยเอ้ย ผ่านไปอีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อสักครู่นี้ร้องเพลงบวชพระดีกว่า อาจารย์ขอต่อเพลงนี้เลยได้ไหมครับนาคสั่งสีกาเนาะเพราะบวชพระดีกว่ามันจะช้าเห็นว่ามีนางรำทำท่าจะขยับมาแล้ว เนาะ ขยับนั่งขยับก็ได้นะแม่นะ อามาเลยนะครับ นาคสั่งสีกาเลยจ้าอาจารย์นะครับขอบคุณอาจารย์นครนะครับผู้ควบคุมวงดนตรีนะฮะนี่เลยนะครับบางกอกลูกทุ่งนะฮะ นาคสั่งสีกาเพลงนี้ผมร้องมาตั้งแต่เป็นสามเณร พอเป็นทศพลก็นำมาร้องอยู่ในชุดอาลัยเมลีชุดแรกนะดัง พอมีชื่อในปี 39 แล้วก็ปี 50นำมาร้องคู่กับพ่อไวพจน์เพชรสุพรรณมาใส่วันละกักวันละแบนกี้กากี้กือก็ได้รับแรงใจกันพอสมควรกันเลยทีเดียวนะครับบทเพลงนาคสั่งสีกาเพลงนี้ นะฮะลองฟังดูครับเกี่ยวกับเรื่องงานบวชเกี่ยวกับเรื่องเจ้าหน้าก่อนไปบวชล่ำลาคนรักล่ำลาสีกากันสักก่อน นะจะบวชมากบวชน้อย นะครับจะ7 วัน โอ้นิ่มน้องแม่ทองพันช่าง พี่นาขอสั่ง ก่อนบวชใจ วันนี้เราหนอ ที่ขอลาน้องนะวังใจไม่พอ ผมผ้าใจ ปฏิบัติแบบองค์ แม่นาพระสงฆ์ไทยแล้วก็เพื่อชดใช้ คุณค่าน้ำนมนะที่เป็นชาวไทยละมันใน ธรรมะ ต้องบวชเป็นพระเรียนรู้อบรมมาพอพรรษา แก้วตาคงสมคงได้รู้ว่าพี่รมนะว่าครองรักกันเนี่ยมันบวชหัวใจ เด็ก เด็ก เด็กเด็กเด็กแม่นะไม่ไหวคิดยิ้มรักสักนิดแม่เปรี้ยวรักก็ใจมันละถึงพี่จากไกลแต่ใจผูกพันเดียวจากแจ่มจันทร์เนมนาพอเพียงกายน้องจงรักจริงนะเหมือนดังวาจา จะเดิมสัญญา ที่ว่า กันไว้ว่ารักที่นะน่ารักที่ใจยังจำได้ไหมยอดยาว ว่ามันทุกวันกลัวชาย จะหักตัดรอยและกิ่งรักตาพี่จะโกรธ วังขาดสะบันกลัวรักนะจะล้มนะเพราะลมมาชายผ่านรวงรวยแหลกรานนะด้วยคำลวงนะแม่ซื้อกระเซ้าอยู่เยา ให้ยิกพูดหยอกแกล้งหยิกเอาเด็ดยอดแย่งยวนมารักคนใหม่ นั่นเข้ามาซ้อนและพี่เป็นรักอ่อนน้ำตาหลั่งร่วงหัวเจ้าดอกเอ้ย แม่บุตร สมง จะลงคำลวงคิดแล้วแสนห่วงไม่อยากปวดเลยศรัทธาใจถอยเลื่อนลอยสะอื้นแม่กลัวรักเป็นเอ็นเสียจริงอกนะเอ้ยรับตาเราไป กลัวชายแย่งเชย ดังคำมาพังเพยปลูกการไก่กาสัจจังเวอะ มาตาวาจา ที่ภาวนาเอ้ยว่าไม่ลืมนะไม่ลืมน้องเลย เอ้ย จบแล้วจ้า นาคสั่งสีกาต่อเลยครับอาจารย์ นาคสั่งสีกาผ่านไป ปีหน้าแต่งแน่ก็ต้องตามมาแล้วล่ะเพราะบวชแล้วเนาะบวชแล้วแต่ง นะครับ บวชปีนี้แต่งปีหน้านะฮะบทเพลงปีหน้า แต่งแน่นะครับหลังจากบวชแล้วก็นะครับถือว่า เป็นเขาเรียกว่าเป็นคนสุขว่างั้นคนบวชแล้วก็บอกเป็นคนสุขนะฮะ ก็อาจจะบ่มแล้วนะถ้าเป็นมะม่วงก็คือสุกและบ่มและทานได้แล้ว นะครับถ้าคนยังไม่บ่มก็ยังเป็นมะม่วงยัง